อยู่เบอร์เบอร์แม่กะโหลกานะ
ผมแน่นแต่ปลาผมไม่แน่น
เอาละครับตอนนี้ไต่กำลังงัดนะครับ จะเป็นปลาอะไรสักครู่ก็จะรู้ มาแล้วนะครับมาแล้ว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 ไล่เข้ามาแล้ว โอ้โห โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยโอ้โหเป็นครูดคราดครับ
ตัวเร่งได้
เอาละครับตัวนี้เป็นอ่า
คิวของนายโจ้ครับ
คิวของนายโจ้ครับเอาเลยนะครับงัดแล้วนะครับงัดแล้วนะครับเอาเลยนะครับ
โอ้ยกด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 ครับ
โอ้ยงัดแล้วนะครับตอนนี้งัดแล้วอย่าให้ติดสายของผมนะครับอ่า
ขึ้นก่อนครับนานแล้ว
โอเคโอเคตอนนี้กำลังงัดอยู่ครับเป็นปลาอะไรเป็นปลาอะไรลุ้นกันลุ้นกันนะครับลุ้นกันมาลุ้นกันนะครับ เป็นปลาอะไรครับโชว์หน่อยครับ
ทีเดียวไปจอมือ
ปลาอะไรปลาอะไร
เร็วเร็ว
ปลาอะไรครับเอาต้องใช้สวิงนะครับต้องใช้สวิงตัก
ทีเดียวจริง
เอานะครับยกมันเลยเป็นครูดคราดอีกแล้วนะครับ